ตัวนี้เป็นกรองโซล่านะฮะ เป็นกรองน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ดีเซลฮะ อันนี้เป็นงาน BM แท้ เป็นงานของแท้ฮะ ทุกๆ100,000 โลผมจะแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะ จะเปลี่ยนทั้งหัวเวฟนี่ก็ได้ หัวเซ็นเซอร์เนี่ย หรือว่าจะเปลี่ยนเฉพาะตัวแค่อย่างเดียวนี้ก็ได้ฮะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ฮะหัวนี้ แต่คันนี้เบิกมาทั้งหัวฮะ เพราะว่าแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยน คันนี้มันวิ่งมาเกือบ200,000 แล้ว ให้เปลี่ยนดีกว่า ตำแหน่งที่เขาอยู่ก็จะอยู่ใต้รถฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายจะอยู่ใต้รถช่วงกลางเนี่ยฮะ ที่การถอดก็ตามนี้เลยฮะ ถอดแผ่นเอี้ยมออก เอี้ยมแท่งกาดเนี่ยออกด้านล่าง เราก็จะเจอตำแหน่งที่เขาอยู่ฮะ เราจะเห็นหมดทุกอย่างฮะ เพราะว่ามันไม่ได้หลืบ ไม่ได้รู ไม่ได้ซ่อนอะไรมาก มันอยู่ตรงนั้นเลย มันอยู่จุดที่เขาอยู่ เราจะเห็นน็อตทุกตัวฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น BMW X3 นะฮะ นี่เป็น X3 เครื่องยนต์ดีเซลฮะ โอเคครับ